สวัสดีค่ะพบกับช่องกกอกสเตชันนะคะ เอาตามดูเจ๊น้อยนะคะเจ๊น้อยผ้าฝ้ายเรณูแม่ค้าตลาดน้อยเก่าบ้านลุงพลนะคะ ขายเสื้อผ้านะคะคู่กับแม่คำใสนะคะตอนนี้เจ๊น้อยมาเยี่ยม บ้านกกอกนะคะตั้งใจมาหาลุงพลเพื่อปักกฐินนะคะ เพื่อปักปัจจัยนะคะร่วมกฐินกับลุงพลค่ะ ได้เกลียนะคะเจ๊น้อยเป็นคนที่น่ารักมากๆนะคะอยู่ที่ไหนใครก็ชอบนะคะ หนูนาก็ชื่นชมนะคะเขาเป็นคนดีสม่ำเสมอค่ะ ตอนนี้ได้ทำการไหว้ปู่ปาริจิตนาคานะคะกับลูกสาวนะคะส่วน อันพ่อเพื่อนก็เป็นตากล้องให้นะคะ เอาเอาอะไรตะกะเตียนลูกลาคอยก็ได้เอาเอาเอา โอ้ย อือฮึ
ผมโดนอีกแล้ว พี่โดนเลยไปบอกลุงอะ ว่า เอฟ ซี จะมาทำบุญเอ้าพี่ออสจำพี่น้อยไม่ได้เลยโอ้ยไม่นะมาสองกลุ่มไง มาสองมาสอง จำได้ปะ
อืม
พี่น้อยยังคนเดิมเหมือนเดิม
บ่หักดอกเป็นบ่
โอ้ย
บ่หักบ่ค่อยหักปานใดติ
ไปด้วยกันเนี่ย เออจำไม่ได้กันแล้ว
ไว้โดบเมฆโสรภีต่อนะคะ
สวัสดีครับนะพี่หนูนาพาไปดูนะฮะ
สวัสดีค่ะน้องอดิศร ค่ะฝนตกหำเด้อ
ฝนตกหำเด้อ
<laughs> เอาล่มเอาล่ม ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณทั้งสองช่องเลยนะคะช่องกกอกสเตชันและช่องหนูนาพาไปดูค่ะไลค์คู่กันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นของนิดน้อยอันนึง เอฟ ซี ส่งมันคุณหมวยส่งมาให้นะคะคุณหมวยกับน้องอ้อ ส่งมานะคะได้รับแล้วนะคะเป็นปลอกคอนะคะ น้องนมเปรี้ยวกับน้องนิดน้อยขอบคุณมากนะคะ น้องหมวยอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็น้องอ้ออยู่กรุงเทพนะคะ
มาเยี่ยมมายาม
ประสานงานกันส่งปลอกคอมาให้นมเปรี้ยว
มาพี่น้องบ่ได้มาไหว้ปกติเพิ่นก็สิมาตลอดนะครับ แต่ก็มาล้ำอยู่ตลอดนะครับพี่น้องนะครับ มามื้อนี้มีโอกาสนะมาไหว้นะครับ ด้วยความคิดฮอดคิดถึง เมื่อกี้เด็กล้ำแล้วบอก
แม่น้อยลำกะ
เอา เอาล้ำแต่ย้ำใดข่อยก็บ่เห็น
นั่นน่ะโอ้แม่น้อยลำอีกไหมแม่น้อยลำอีกไหม
ขอโทษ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  โอ้ เพิ่นไปลอยล้ำแล้วพี่น้องข่อยบ่เห็น
ตานะคืนนะคะเนาะ
โอ้ยพลาดแล้วบ่ได้เห็นเมื่อกี้นี่
ตันหันน้องนายย่ำตันหันนะคะเนาะ
ที่เขาก็ได้รับน้ำกันเนี่ยแล้วเนาะ
จ้า
เออเด็กค่ะเอฟ
อืมรับเมื่อ
ซีช่อง
สองก็
กี้แล้วมาลอยล้ำตอนใดบัดนี้
เพิ่นก็สิล้ำน้ำกันอยู่ตลอดเลยพี่น้องนะ
เออนั่นน่ะจะคิดถึงแม่น้อยนะคะเนาะ
เอาโอเคนะนี่ก็เป็นความ
แม่น้อยมาลำตอนไหน
ภาพน่ารักความประทับใจมาฝากมายามนะมาตอนนะ
โอ้เรารับอยู่นี่ตลอดนะ
อ๋อเราลำด้วยกันมาได้ว่าลำได้ว่าลำ
อ๋อนึกว่ารับมือนี่สันดอก
โอ้ยยามใดว่าสันวะข่อยก็บ่เห็นวะ
เออ
เออนั่นน่ะก็ว่านั่นไงกันว่าอยู่นี่
บอปกติเราก็รับอยู่ตลอดเวลาล่ะ อยู่ได้เอ็มวงเอ็มวีก็มีเล่าประจำ
ลำก็ไม่น้อยลำก็จะลำก็วันนี้
เอ็มวีไทยบ้านนอกเด้อก็มีเจน้อยคือกันเนาะ
ก็
แมนอยู่ได้เอ็มวีไทยบ้านนอกเด้อน่ะเพลงไทยบ้านนอกเด้อออกใหม่ๆ ค่ะม่วนคักยังว่าปักคุณนะคะเจน้อยผ้าฝ้ายเรณูค่ะ ฝากช่องเจ๊น้อยผ้าฝ้ายเรณูได้นะคะลูกสาวเพิ่นไลฟ์สดขายเสื้อผ้าอยู่นะคะเสื้อผ้ายังขายปกตินะคะ อ่ะยังไงก็อย่าลืมช่องกกอกสเตชันนะคะช่องนมเปรี้ยวกกอกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งค่ะ